สวัสดีครับ ผมเภสัชกรกัง แดวอนครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับสารอาหารและการเปลี่ยนแปลงของร่างกายในวัยสูงอายุนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นปริมาณกล้ามเนื้อจะลดลงทำให้ไม่ค่อยมีแรง ข้อต่างๆก็ใช้งานมานานทำให้เกิดอาการเจ็บกระดูก มีคนพูดแบบนี้กันเยอะใช่ไหมครับ ความสามารถในการรับรู้ลดลงหลงลืมง่าย และต้องเจอกับโรคที่มีอาการเรื้อรังต่างๆครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีชีวิตแบบหนุ่มสาวตลอดไปไม่ได้ แต่เราก็สามารถชะลออาการของร่างกายและจิตใจแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีนั้นคือการบริโภคสารอาหารที่พอเหมาะ สร้างนิสัยการออกกำลังกายและการมีความคิดในแง่บวกครับ คนเราเมื่ออายุมากขึ้นประสาทรับรสและกลิ่นจะทำงานได้น้อยลงทำให้รู้สึกไม่อยากรับประทานอาหาร ฟันก็เริ่มจะไม่แข็งแรงเคี้ยวอะไรยากทำให้ทานอาหารไม่ค่อยได้ครับ และถึงแม้จะทานได้แต่การย่อยและการดูดซึมอาหารก็จะยากขึ้น ไม่เหมือนตอนเป็นหนุ่มสาวแม้จะรับประทานอาหารได้ แต่การดูดซึมก็ไม่ดีนะครับ สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเราก็คืออาหาร 5 หมู่ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ครับ ที่ต้องทานให้ครบ และเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีได้ จนถึงวัยสูงอายุ เราควรต้องมีนิสัยในการรับประทานอย่างไร เรามาทำแบบทดสอบกันดูนะครับคำถามข้อแรกครับ ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ การเผาผลาญยิ่งน้อยลง ดังนั้นจึงต้องรับประทานอาหารให้น้อยเท่านั้น คิดว่าถูกหรือผิดครับคำตอบคือผิดครับ ถ้าจะพูดได้ถูกต้องก็คือมันจะแตกต่างกันไปตามแต่ละช่วงอายุนะครับ ตั้งแต่เด็กจนถึงวัย 10 ปีนั้น ร่างกายต้องการพลังงานเพื่อการเติบโต ดังนั้นต้องทานเยอะๆ ช่วงวัย 20-30 ร่างกายจะไม่เติบโตแล้ว แต่ว่าทำกิจกรรมเยอะขึ้น เราไม่จำเป็นต้องทานให้น้อยนะครับ แต่ก็ไม่ควรจะทานให้เยอะมากเกินไปใช่ไหมครับ เมื่อถึงวัย 40-60 ร่างกายเราอาจจะยังย่อยและดูดซึมได้ดีอยู่ และการทำกิจกรรมจะลดลงอาจทำให้เกิดพลังงานส่วนเกินได้นะครับ และนี่สามารถทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ในผู้ใหญ่ได้ครับ ในวัยนี้การทานน้อยจะส่งผลดีต่อสุขภาพครับ และเมื่ออายุมากกว่า 70 อัตราการดูดซึมก็จะลดลงมาก ความอยากอาหารก็ลดลงด้วยนะครับ การที่เราตั้งใจจะทานให้น้อยลง อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ แน่นอนว่าแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไป จะต้องปรับให้เข้ากับสภาพร่างกายของตัวเอง ที่ผมพูดไปเมื่อครู่เป็นเพียงสิ่งพื้นฐานที่เหมาะกับแต่ละช่วงวัย รู้ไว้ก็ดีกว่านะครับ ถ้างั้นเรามาที่คำถามที่ 2 กันนะครับ ในวัยสูงอายุโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นความดันโลหิตสูงจะเกิดขึ้นกันเยอะ และต้องกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง ข้อนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ครับคำตอบคือผิดครับ ถ้าเรามีคอเลสเตอรอลเยอะหรือว่าการเผาผลาญเราลดลงเลยกลัวอ้วน ก็มีคนที่ทานเนื้อสัตว์น้อยลงตอนที่อายุเยอะแล้วนะครับ เนื้อสัตว์เป็นแหล่งให้พลังงานโปรตีนนะครับ ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าโปรตีนจำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถ้าอายุมากกว่า 60 แล้ว ปริมาณกล้ามเนื้อจะลดลงปีละ 3% ครับ และกล้ามเนื้อก็จำเป็นต่อการออกกำลังกาย และยังจำเป็นกับการต่อสู้กับโรคอย่างไขข้ออักเสบด้วย เราควรรับประทานเนื้อสัตว์ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ และในเนื้อสัตว์เองก็มีธาตุเหล็กเยอะ ดีสำหรับโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กด้วยนะครับ ปริมาณการบริโภคเนื้อสัตว์ที่เหมาะสมในปี 2015 เกณฑ์ของผู้ชายสูงวัย 93 กรัม ผู้หญิงสูงวัย 51 กรัมครับ ไม่ได้แปลว่าเป็นปริมาณที่เยอะกว่าช่วงวัยเติบโตหรือวัยผู้ใหญ่ แต่ก็มีผู้สูงอายุจำนวนมากที่ทานได้น้อยกว่าปริมาณที่แนะนำอยู่นะครับ ถึงแม้จะต้องฝืนก็ควรจะทานไม่ให้ขาดครับ สมมุติว่าทานแล้วไม่ค่อยย่อย ก็อาจจะทานพร้อมสับปะรดที่ช่วยย่อยได้ครับ หรือทานอาหารที่เป็นเนื้อบดจะเคี้ยวง่าย หรือทานเต้าหู้หรือปลาก็ดีเหมือนกันนะครับ คำถามสุดท้ายในวัยสูงอายุต้องทานวิตามินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระมากกว่าคนวัยหนุ่มสาว คิดว่าถูกหรือผิดครับ นี่ก็ผิดนะครับ อ้างอิงตามเกณฑ์การบริโภคสารอาหารของคนเกาหลีในปี 2020 แนะนำการบริโภควิตามินต้านอนุมูลอิสระของวัยสูงอายุ ทานในปริมาณที่พอเหมาะกับวัยผู้ใหญ่ทั่วไปก็พอ วิตามินมีมากกว่า 10 ประเภทครับ แต่วิตามินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระจำได้ง่ายมากครับ นั่นคือวิตามิน A C E สามารถจำว่า S ได้เลยนะครับ เหตุผลที่วิตามินต้านอนุมูลอิสระดีนะครับ ส่วนใหญ่หลายโรคเกิดจากอนุมูลอิสระที่เกิดจากการเผาผลาญ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องร่างกายเราจากสิ่งนี้ครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องพยายามทานให้ได้เยอะๆนะครับ แค่รับประทานไม่ให้ขาดก็พอแล้วครับ ปริมาณที่แนะนำต่อวันวิตามิน A 5,000 IU ครับ วิตามิน C 100 มิลลิกรัม และวิตามิน E 200 ถึง 1,200 IU ครับ นอกจากวิตามินแล้วเกลือแร่ต่างๆ และโอเมก้า 3 ก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เหมือนกัน เกลือแร่จะอยู่ในผลิตภัณฑ์วิตามินซีเยอะครับ โอเมก้า 3 นั้นก็ทานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างหากได้นะครับ โอเมก้า 3 ไม่ได้ช่วยแค่ต้านอนุมูลอิสระเท่านั้น แต่ยังช่วยกำจัดของเสียในเลือดได้ด้วยนะครับ จึงมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคในผู้ใหญ่ได้ครับ ดังนั้นเราจึงต้องรับประทานผักผลไม้ที่มีเกลือแร่และวิตามินรวมถึงปลาเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์นมที่มีโปรตีนให้ครบถ้วน ในการรับประทานอาหารนั้นเราควรทานครั้งละน้อยๆแต่บ่อยครั้งร่วมกับอาหารว่าง จะดีกว่าทานครั้งละมากๆครับ และการฝึกให้ชินกับการทานจืดๆก็เป็นสิ่งที่ดี จริงๆ แล้วการได้รับสารอาหารจากอาหารและอาหารว่างเป็นเรื่องที่ดี แต่รสปากไม่ค่อยมีและบางครั้งก็ดูดซับสารอาหารไม่ค่อยได้ การที่เราจะเติมสารอาหารทุกอย่างด้วยอาหารก็คงจะยาก แต่โชคดีครับที่ช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออกมาเยอะมากทำให้เราสามารถทานสารอาหารเพิ่มเติมได้ นอกจากการทานสารอาหารให้ครบถ้วนแล้ว การสร้างนิสัยออกกำลังกายก็สำคัญนะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ ว่ายิ่งอายุมากขึ้นปริมาณกล้ามเนื้อจะลดลงมาก ส่งผลให้ความสามารถในการออกกำลังกายลดลงด้วยทำให้เกิดโรคโลหิตจาง เมื่อทานยาก็มีคนหน้ามืดล้มบาดเจ็บหลายคนครับ ดังนั้นต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นให้ร่างกาย อายุเยอะขึ้นก็อาจจะเจอกับอาการไขข้ออักเสบ ไม่สามารถขยับเร็วๆได้ การออกกำลังแบบ cardio เช่นการเดินหรือว่ายน้ำที่ไม่ทำให้เจ็บเข่าหรือการปั่นจักรยานก็ถือเป็นสิ่งที่ดีครับ และเรายังจำเป็นต้องออกกำลังกล้ามเนื้อด้วย แต่เวลาออกกำลังกล้ามเนื้อ เราควรยกอะไรเบาๆช้าๆ มากกว่าจะไปยกของหนักๆ กล้ามเนื้อขาเองก็สำคัญ การลุกแล้วนั่งก็ดีเช่นกันครับ ออกกำลังสร้างความยืดหยุ่นก็สำคัญ เราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อนะครับ ในช่วงเย็นๆฮอร์โมนจากต่อมหมวกไต และฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์จะหลั่งออกมาเยอะเพื่อเร่งการเผาผลาญ ดังนั้นการออกกำลังในช่วงเย็นๆที่อากาศเย็นๆหน่อยจะได้ผลดีกว่า ตอนเย็นๆเราไปเดินเล่นกับครอบครัวหรือสัตว์เลี้ยง ยืดเส้นยืดสายไปพูดคุยกันไปก็จะดีต่อทั้งร่างกายและจิตใจครับ เราไม่ควรจะฝืนออกกำลังกายหนักจนเกินไป แต่ควรจะสร้างนิสัยที่ค่อยๆออกกำลังไม่ให้ร่างกายรับภาระหนักเกินไป นี่คือสิ่งสำคัญกว่าครับ วันนี้ผมก็เตรียมเนื้อหามาเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านสร้างนิสัยการออกกำลังกายและทานอาหารที่ดี และมีช่วงสูงวัยที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ